ตอนนี้ก็มาถึงที่น้ำตก จ๊อกกระดิ่นนะครับ ก็ตอนแรกนึกว่าเป็นที่เที่ยวเล็กๆ แอบแบบว่าบูลลี่ในใจ ที่เราเข้ามาคงเดินนิดเดียวคล้ายๆไอ้น้ำตกปีล็อก แต่โอ้โห เป็นงานเป็นการครับ ต้องซื้อบัตรด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ลานจอดรถก็ใหญ่แสดงว่าเป็นที่ท่องเที่ยวยอดนิยม เดี๋ยวก็จะถ่ายสามหกศูนย์เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าไม่ไม่ได้ตั้งใจจะมาเก็บฟุตอะไรมาที่นี่ก็จะไปกันแบบ สามร้อยหกสิบองศาเนาะ ห้องน้ำมีที่อาบน้ำด้วย แสดงว่าคนมาเล่นน้ำกันเยอะ เดี๋ยวไปดูว่าบัตรมันเท่าไหร่ นะครับ อ๋อ นี่นี่นี่ อ่ะถ่ายถ่ายป้ายให้ดูก่อน ประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะเดินรักษามุมกล้องไปเพราะว่า เพราะว่า <laughs> รู้สึกว่าเวลาไปตัดมันจะลำบากหน่อย นี่นะครับ ข้อมูลเนาะ ก็ดูตามนี้แหละ เดี๋ยวจำหน่ายบัตร จำหน่ายบัตร <coughs> ขออนุญาตนะครับพี่
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ มาคนเดียวเหรอพี่
มาคนเดียวครับ
พี่มารถอะไรครับ
มอเตอร์ไซค์ครับ
ของพี่จะเป็นหกสิบบาทเนาะค่าบุคคลสี่สิบค่ายานพาหนะยี่สิบ
อ๋ออ๋อ อ๋อ ใช้ อันนี้มันใช้ร่วมกับไอ้อุทยานได้ไหม
ได้ครับใช้ที่อุทยานแห่งชาติ
แต่ใช้ไปแล้วล่ะ ขึ้นเขาไปแล้ว
อะไรนะ
<laughs> ให้เขาไปหมดแล้ว
ลงมาจากเขาช้างเผือกเหรอพี่
ใช่ใช่ ไม่
อ๋อ
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ก็จ่ายไปเลยก็ได้ไหมอุดหนุนรัฐ
มาเป็นทัวร์เหรอพี่
มาคนเดียวครับ แต่ว่าขึ้นเขาไปเมื่อวาน ครับ แต่จริงๆใช้ร่วมกันได้ใช่ไหมครับ อ๋อ โอเค จะได้รู้ไว้ แต่ไม่เป็นไรครับ มันไม่แพง โอเค เดี๋ยวไปเที่ยวกัน ขอบคุณครับ ก็ใช้บัตรร่วมกันได้นะครับ ถ้าเราตีตั๋วเข้าอุทยานมาแล้ว พี่เขาก็เพิ่งบอกแต่ ผมเขาเห็นผมเห็นเขาฉีกตั๋วแล้วก็เลยคิดว่าไม่เป็นไรนะครับ ก็อุทยานของเราเนาะ เงินทองไม่ตายมันก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย้อนกลับมาดูอีหยัง ย้อนกลับมาดูอีหยังเขาเขียนว่าไง อ๋อห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มรวมทั้งสัตว์เลี้ยงเข้า เงินทองอ่ะ ไม่ตายมันก็หา ยากมาก โอเค แล้วผม จะเดินลายนี้ไปนะครับ ผมจะตั้งหน้าไปแบบนี้เลยนะครับ จะได้ดูว่าการเดินเป็นยังไง แล้วก็เดินกลับมันเป็นยังไง ถ้าอยากเห็นหน้าผมก็หันมุมมาตรงนี้ แต่ถ้าอยากเห็นทางเดินก็หันมุมไปทางโน้นนะครับ แต่ผมมันต้องอยู่ใกล้ๆกล้องเพราะว่าไม่ได้ติดไมค์ก็จะได้พูด พูดให้เสียงมันเข้าไปด้วย นะครับ โอเค เดินอีก หกร้อยเมตรมั้ง เมื่อกี้เห็นตัวเลขแวบๆ เห็นไหมเนี่ยเสื้อเนี่ยร้อยโลเนี่ย ผมมานักวิ่งเทรลครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวปิดปิดปิด แสดงว่าระยะแค่นี้มัน น้ำจิ้ม <laughs> บอแม่นบอแม่น เอาตายอันนี้มัน ไม่ได้วิ่งเขาหรอกครับ <laughs> วิ่งแค่ยี่สิบกว่าโลก็ต้องออกจากการแข่งขัน เพราะว่าโอ้โหตากแดดตั้งแต่กิโลที่สิบ
ถ้าเกิดต้องไป
นะแต่ถึงไม่ตากแดดก็ วิ่งจริงอะออกที่ยี่สิบหกใช่ไหม ถ้าวิ่งล่มๆเนี่ยก็คงออกที่กิโลที่ยี่สิบเจ็ด <laughs> หนักเกิน วิ่งเทรล เล่านะไม่ได้อวดอวดแหละ ก็คือวิ่งเทรล ที่เคยวิ่งแล้วก็ยาวๆเนี่ย ก็วิ่งงานโคลัมเบียที่ชลบุรีนะครับ เป็นงานที่ดีเป็นซีรีส์โคลัมเบียที่ ไม่ไม่ค่อยเห็นแล้วนะไม่รู้ยังจัดอยู่หรือเปล่าแต่ก็ วิ่งจบห้าสิบโลใช้เวลาเก้าชั่วโมงครึ่ง เรียกว่าเข้า เกือบเกือบโลครับ <laughs> จำได้เลยตอนเข้าจะกลายเป็นนักวิ่งอีลิทนะครับคุณสัญญา คานชัยเนี่ย พอวิ่งกลับไปรับเพื่อนเขาบอกโอ้โหห้าสิบโลเขายังมีแรงวิ่งอยู่ป่ะ อันนั้นคือครั้งเดียว ที่เราวิ่งห้าสิบโล จริงๆแล้วการวิ่งเทรลมันคือการไปเดินป่านะครับ ผมว่า ไม่ได้ ไม่ไม่ได้ผมว่าเอาเอาตัวผมในประสบการณ์ตัวเองก็คือ ห้าสิบโลวิ่งจริงก็ไม่เกินยี่สิบโล ที่เหลือก็เดินเร็ว ครับ เดินเร็วนี่ประมาณ อ่าเท่าไหร่นะอันนี้ยี่สิบโลเดินเร็วนี่ก็ประมาณสิบโล อีกยี่สิบโลที่เหลือเนี่ยเดินช้า นะ ห้ามพิงหรือโยกราวสะพาน เออก็ดูดีนะ อย่างนี้เนี่ย เอาดงเอาโดรนมาบินได้นะจ๊อกกระดิ่นเนี่ยเห็นไหม สวย โดรนบินสวยนะ ผมหันไปตามทางอย่างเดียวนะครับเพราะว่า ตอนตัดมันจะได้ง่าย ผมทำอะไรก็ไม่เก่งนะครับบอกไว้ก่อน ตัดต่อนี่ก็ตัดเป็นบ้างไม่เป็นบ้างถ้าจังหวะมัน อันนี้กะลงยาวลงคลิปยาวไง แล้วถ้าผมหันกล้องไปมาเนี่ยผมต้องเป็นเซต point of view ของมันอีก ก็จะทำให้ วิดีโอเละไปอีก อ่ะดูครับ ตึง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  นั่นเฮ้ยมันใหญ่นี่หว่า มันใหญ่ ก็มันใหญ่พอที่ มันก็ใหญ่แล้วก็คุ้มค่าพอที่เขาจะทำไอ้ ทำทางอย่างดีมานะ เพราะเมื่อกี้มันเป็นทางปูนตลอดเส้นเลยอะ และเมื่อมีคนเล่นน้ำด้วยใช่ไหม เออ แล้วโดรนมันก็ขึ้นได้ด้วย นี่สูงสักประมาณ หกสิบเมตรได้นะ ประมาณจาก ความเชี่ยวชาญ ด้านการขี่มอเตอร์ไซค์ หกสิบเมตร หกสิบถึงเจ็ดสิบเมตรได้ มั่วนะครับข้อมูล ก็ประมาณเอาอย่างเดียว ดูนะครับ น้ำตกจ๊อกกระดิ่นชื่อเดิมในภาษาพม่ามีคำว่าก็คือก๊อกกระดานนะครับ ความหมายก็คือน้ำที่ไหลผ่านออกมาจอกซอกหินผา สถานการณ์น้ำตอนนี้ก็ปกติดีนะครับ สงสัยจะปกติตลอดเวลาเพราะว่า อ๋อเขาทำเอาไว้ห้อยห้อยห้อยสีแดงด้วย น้ำเย็นมากนะครับ ลองเป็นตะคริวแจ้งเหตุเบอร์นี้ ปฏิบัติตามและแต่งตัวให้มันเรียบร้อยอย่าโป๊มากนะครับ ห้ามแอลกอฮอล์บุหรี่อาหาร หรือโยกขยม ราวสะพาน โอเคทางนี้ครับ สวยเนาะ เอาเดินตามทางก่อนเดินตามทางก่อน จะได้เห็นทาง อ่า เส้นทางก็มาสุดตรง นี้ หมาป่า โอ้ สวย โอ้ สวย โอ้ สวย มีเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยอยู่ตรงนี้นะครับ เขาบอกไม่ช่วยชีวิตคน เอ้ย ไม้ช่วยชีวิตคน ไม่ใช่ไม่ช่วย ไม้ช่วยชีวิตคน สวยแล้วก็น่าเล่นมาก ดู มันเป็นหินน่ะ น่าจะเป็นหินก้อนกลมๆนะ จินตนาการเอา เออ เออ ผมไม่ถ่ายรูปนะ ผมถ่ายแค่วิดีโอ เออ มันสวยมาก น่าพาสเปซมาจังเลย เขาน่าจะต้องเอารถยนต์มาด้วย จ๊อกกระดิ่ง สวยมาก แล้วก็มี ลมเย็นพัดมาตลอด สวยแล้วก็เย็นนะครับ เห็นตัวปลา ไม่มีปลานะ แล้วผมจะยืดนะ ให้ดูสูงๆ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว บ๊ายบายกันเลยนะครับ แล้วก็ ขากลับอะไรก็ดูแล้วเนาะ เดินมาเข้ามาไม่ลึก เดี๋ยวจะถ่ายรูปสามหกศูนย์ไว้หน่อย ก็เลยจะต้อง แค่นี้ เวลาก็เดี๋ยวหยุดที่เก้าแล้วกัน สาม สอง หนึ่ง เก้านาที